ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นายสุพรรณ พิลาดิษฐ์ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย เกิดเมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ คู่สมรส นางเกษม พิลาดิษฐ์ จำนวนบุตร สาม คน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาพลศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองอั่ว อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนฝางพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนน้ำสวยวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ผู้ฝึกสอนมวยสากลสมัครเล่น รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกีฬาปาริชาติเกม สอง ผู้ฝึกสอนมวยสากลสมัครเล่น รางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดง การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ณ จังหวัดเลย สาม ผู้ฝึกสอนมวยสากลสมัครเล่น ระดับยอดเยี่ยม จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หลักการที่ใช้เป็นแนวทางในการทำงาน กะยิราเจ กะยิราเถนัง ทำอะไรทำจริง นางเกษม พิลาดิษฐ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ คู่สมรส นายสุพรรณ พิลาดิษฐ์ จำนวนบุตร สาม คน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบึงกาฬ อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนน้ำสวยวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ผู้ฝึกสอนเรียงความ หัวข้อเมาไม่ขับ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ของกระทรวงศึกษาธิการ สอง ผู้ฝึกสอนการกล่าวสุนทรพจน์ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค สาม ผู้ฝึกสอนการกล่าวสุนทรพจน์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประเทศ สี่ ผู้ฝึกสอนการเล่านิทานนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับประเทศ ห้า ผู้ฝึกสอนเรียงความ ชนะเลิศระดับจังหวัด หัวข้อ พระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพสกนิกรบ้านฉัน หลักการที่ใช้เป็นแนวทางในการทำงานคือ ทำอะไรให้สำเร็จ นายสวัสดิ์ บุญพรหม ตำแหน่งลูกจ้างประจำ ช่างไม้ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ คู่สมรสคือ นางวรรณา บุญพรหม จำนวนบุตร สองคน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบการศึกษาระดับ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งลูกจ้างประจำ ณ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ อ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่าเป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพรถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลาเห็นสิทธิ์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใคร ก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด นี่คือผลความสำเร็จ ในชีวิตราชการ ทำงานรับใช้ ประชาชนมาตั้งเนิ่นนานถึงวันนี้ต้องจากกันเพราะการ เกษียณ ฝากคุณความดีที่เคยมีให้ไว้ เป็นทางให้ก้าวเดินไป ถึงจุดหมายอยู่ที่ความเพียร สุขบ้างทุกบ้างให้เรารู้ไว้เป็นบทเรียนทำดีจึงมีเกษียณเตือนใจให้ทุกๆคน ความภาคภูมิใจ ได้รับใช้ใต้ฝ่าพระบาท ทำงานเต็มความสามารถถวายสัตย์ปฏิญาณตน ทำแต่ความดีไม่เคยมีแม้เรื่องมองมน เป็นบุญยิ่งใหญ่เหลือล้นได้เป็นคนของราชการ ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด จากนี้ไม่มีขอบเขตสำเร็จแล้วงานที่ฝัน จะใช้ชีวิต ต่อจากนี้ในทางสร้างสรรค์ ด้วยรักและความผูกพัน วันวานจะจำไม่ ลืม ความภาคภูมิใจ ได้รับใช้ใต้ฝ่าพระบาท ทำงานเต็มความสามารถถวายสัตย์ปฏิญาณตน ทำแต่ความดีไม่เคยมีแม้เรื่องมองมน เป็นบุญยิ่งใหญ่เหลือล้นได้เป็นคนของราชการ ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด จากนี้ไม่มีขอบเขตสำเร็จแล้วงานที่ฝัน จะใช้ชีวิต ต่อจากนี้ในทางสร้างสรรค์ ด้วยรักและความผูกพัน วันวานจะจำไม่ ลืม
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที